สุตตมยญาณนิทเทส แสดงสุตตมยญาณ ตอนที่ 14 นี้ทุกขสมุทยอริยสัจ สมุทยสัจจนิเทศ บรรดาอริยสัจสี่นั้น ทุกขสมุทยอริยสัจเป็นอย่างไร คือ ตัณหาอันทำให้เกิดอีก ประกอบด้วยความเพลิดเพลินและความกำหนัด มีปกติให้เพลิดเพลินในอารมณ์นั้นๆ คือกามตัณหา ความทะยานอยากในกาม ภวตัณหา ความทะยานอยากในภพ วิภวตัณหา ความทะยานอยากในวิภพ ก็ตัณหานี้ เมื่อเกิด เกิดที่ไหน เมื่อตั้งอยู่ ตั้งอยู่ที่ไหน คือ ปิยรูปสาตรูป เป็นสภาวะที่มีอยู่ในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิด ก็เกิดที่ปิยรูปสาตรูปนี้ เมื่อตั้งอยู่ ก็ตั้งอยู่ที่ปิยรูปสาตรูปนี้ ก็อะไรเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก คือ จักขุ เป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิด ก็เกิดที่จักขุนี้ เมื่อตั้งอยู่ ก็ตั้งอยู่ที่จักขุนี้ โสตะ เป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิด ก็เกิดที่โสตะนี้ เมื่อตั้งอยู่ ก็ตั้งอยู่ที่โสตะนี้ ฆานะ เป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้ เมื่อเกิดก็เกิดที่ฆานะนี้ เมื่อตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ที่ฆานะนี้ ชิวหาเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิดก็เกิดที่ชิวหานี้ เมื่อตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ที่ชิวหานี้ กายเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิดก็เกิดที่กายนี้ เมื่อตั้งอยู่ ก็ตั้งอยู่ที่กายนี้ มโน เป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิด ก็เกิดที่มโนนี้ เมื่อตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ที่มโนนี้ รูป เป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิด ก็เกิดที่รูปนี้ เมื่อตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ที่รูปนี้ สัทธะ เป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิด ก็เกิดที่สัทธะนี้ เมื่อตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ที่สัทธะนี้ คันธะ เป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิด ก็เกิดที่คันธะนี้ เมื่อตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ที่คันธะนี้ รสะ เป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิด ก็เกิดที่รสะนี้ เมื่อตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ที่รสะนี้ โผฏฐัพพะเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิด ก็เกิดที่โผฏฐัพพะนี้ เมื่อตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ที่โผฏฐัพพะนี้ ธรรมารมณ์ เป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิด ก็เกิดที่ธรรมารมณ์นี้ เมื่อตั้งอยู่ ก็ตั้งอยู่ที่ธรรมารมณ์นี้ จักขุวิญญาณ เป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิด ก็เกิดที่จักขุวิญญาณนี้ เมื่อตั้งอยู่ ก็ตั้งอยู่ที่จักขุวิญญาณนี้ โสตวิญญาณเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิด ก็เกิดที่โสตวิญญาณนี้ เมื่อตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ที่โสตวิญญาณนี้ ฆานวิญญาณเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิด ก็เกิดที่ฆานวิญญาณนี้ เมื่อตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ที่ฆานวิญญาณนี้ ชิวหาวิญญาณเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิด ก็เกิดที่ชิวหาวิญญาณนี้ เมื่อตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ที่ชิวหาวิญญาณนี้ กายวิญญาณเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิด ก็เกิดที่กายวิญญาณนี้ เมื่อตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ที่กายวิญญาณนี้ มโนวิญญาณ เป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิด ก็เกิดที่มโนวิญญาณนี้ เมื่อตั้งอยู่ ก็ตั้งอยู่ที่มโนวิญญาณนี้ จักขุสัมผัสเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิด ก็เกิดที่จักขุสัมผัสนี้ เมื่อตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ที่จักขุสัมผัสนี้ โสตสัมผัสเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิด ก็เกิดที่โสตสัมผัสนี้ เมื่อตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ที่โสตสัมผัสนี้ ฆานสัมผัสเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิด ก็เกิดที่ฆานสัมผัสนี้ เมื่อตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ที่ฆานสัมผัสนี้ ชิวหาสัมผัสเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิด ก็เกิดที่ชิวหาสัมผัสนี้ เมื่อตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ที่ชิวหาสัมผัสนี้ กายสัมผัสเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิด ก็เกิดที่กายสัมผัสนี้ เมื่อตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ที่กายสัมผัสนี้ มโนสัมผัส เป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิดก็เกิดที่มโนสัมผัสนี้ เมื่อตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ที่มโนสัมผัสนี้ จักขุสัมผัสชาเวทนา เป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิดก็เกิดที่จักขุสัมผัสชาเวทนานี้ เมื่อตั้งอยู่ ก็ตั้งอยู่ที่จักขุสัมผัสชาเวทนานี้ โสตสัมผัสชาเวทนาเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิด ก็เกิดที่โสตสัมผัสชาเวทนานี้ เมื่อตั้งอยู่ ก็ตั้งอยู่ที่โสตสัมผัสชาเวทนานี้ ฆานะสัมผัสสชาเวทนาเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิด ก็เกิดที่ฆานะสัมผัสสชาเวทนานี้ เมื่อตั้งอยู่ ก็ตั้งอยู่ที่ฆานะสัมผัสสชาเวทนานี้ ชิวหาสัมผัสสชาเวทนาเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิด ก็เกิดที่ชิวหาสัมผัสสชาเวทนานี้ เมื่อตั้งอยู่ ก็ตั้งอยู่ที่ชิวหาสัมผัสสชาเวทนานี้ กายสัมผัสสชาเวทนา เป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิด ก็เกิดที่กายสัมผัสสชาเวทนานี้ เมื่อตั้งอยู่ ก็ตั้งอยู่ที่กายสัมผัสสชาเวทนานี้ มโนสัมผัสสชาเวทนา เป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิด ก็เกิดที่มโนสัมผัสสชาเวทนานี้ เมื่อตั้งอยู่ ก็ตั้งอยู่ที่มโนสัมผัสสชาเวทนานี้ รูปสัญญา เป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิดก็เกิดที่รูปสัญญานี้ เมื่อตั้งอยู่ ก็ตั้งอยู่ที่รูปสัญญานี้ สัทธสัญญาเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิดก็เกิดที่สัทธสัญญานี้ เมื่อตั้งอยู่ ก็ตั้งอยู่ที่สัทธสัญญานี้ คันธสัญญาเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิดก็เกิดที่คันธสัญญานี้ เมื่อตั้งอยู่ ก็ตั้งอยู่ที่คันธสัญญานี้ รสสัญญาเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิดก็เกิดที่รสสัญญานี้ เมื่อตั้งอยู่ ก็ตั้งอยู่ที่รสสัญญานี้ โผฏฐัพพสัญญาเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิดก็เกิดที่โผฏฐัพพสัญญานี้ เมื่อตั้งอยู่ ก็ตั้งอยู่ที่โผฏฐัพพสัญญานี้ ธรรมสัญญา เป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิดก็เกิดที่ธรรมสัญญานี้ เมื่อตั้งอยู่ ก็ตั้งอยู่ที่ธรรมสัญญานี้ รูปสัญญาเจตนา เป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิดก็เกิดที่รูปสัญญาเจตนานี้ เมื่อตั้งอยู่ ก็ตั้งอยู่ที่รูปสัญญาเจตนานี้ สัทธสัญญาเจตนา เป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิดก็เกิดที่สัทธสัญญาเจตนานี้ เมื่อตั้งอยู่ ก็ตั้งอยู่ที่สัทธสัญญาเจตนานี้ คันธสัญญาเจตนา เป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิดก็เกิดที่คันธสัญญาเจตนานี้ เมื่อตั้งอยู่ ก็ตั้งอยู่ที่คันธสัญญาเจตนานี้ รสสัญญาเจตนา เป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิดก็เกิดที่รสสัญญาเจตนานี้ เมื่อตั้งอยู่ ก็ตั้งอยู่ที่รสสัญญาเจตนานี้ โผฏฐัพพสัญญาเจตนา เป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิดก็เกิดที่โผฏฐัพพสัญญาเจตนานี้ เมื่อตั้งอยู่ ก็ตั้งอยู่ที่โผฏฐัพพสัญญาเจตนานี้ ธรรมสัญญาเจตนา เป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิดก็เกิดที่ธรรมสัญญาเจตนานี้ เมื่อตั้งอยู่ ก็ตั้งอยู่ที่ธรรมสัญญาเจตนานี้ รูปตัณหา เป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิดก็เกิดที่รูปตัณหานี้ เมื่อตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ที่รูปตัณหานี้ สัทธตัณหาเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิดก็เกิดที่สัทธตัณหานี้ เมื่อตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ที่สัทธตัณหานี้ คันธตัณหาเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิดก็เกิดที่คันธตัณหานี้ เมื่อตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ที่คันธตัณหานี้ รสตัณหาเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิดก็เกิดที่รสตัณหานี้ เมื่อตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ที่รสตัณหานี้ โผฏฐัพพตัณหาเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิดก็เกิดที่โผฏฐัพพตัณหานี้ เมื่อตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ที่โผฏฐัพพตัณหานี้ ธรรมตัณหาเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิดก็เกิดที่ธรรมตัณหานี้ เมื่อตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ที่ธรรมตัณหานี้ รูปวิตก เป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิดก็เกิดที่รูปวิตกนี้ เมื่อตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ที่รูปวิตกนี้ สัทธวิตกเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิดก็เกิดที่สัทธวิตกนี้ เมื่อตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ที่สัทธวิตกนี้ คันธวิตกเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิดก็เกิดที่คันธวิตกนี้ เมื่อตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ที่คันธวิตกนี้ รสวิตกเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิดก็เกิดที่รสวิตกนี้ เมื่อตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ที่รสวิตกนี้ โผฏฐัพพวิตกเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิดก็เกิดที่โผฏฐัพพวิตกนี้ เมื่อตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ที่โผฏฐัพพวิตกนี้ ธรรมวิตก เป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิดก็เกิดที่ธรรมวิตกนี้ เมื่อตั้งอยู่ ก็ตั้งอยู่ที่ธรรมวิตกนี้ รูปวิจาร เป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิดก็เกิดที่รูปวิจารนี้ เมื่อตั้งอยู่ ก็ตั้งอยู่ที่รูปวิจารนี้ สัทธวิจารเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิดก็เกิดที่สัทธวิจารนี้ เมื่อตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ที่สัทธวิจารนี้ คันธวิจารเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิดก็เกิดที่คันธวิจารนี้ เมื่อตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ที่คันธวิจารนี้ รสวิจารเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิดก็เกิดที่รสวิจารนี้ เมื่อตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ที่รสวิจารนี้ โผฏฐัพพวิจารเป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิดก็เกิดที่โผฏฐัพพวิจารนี้ เมื่อตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ที่โผฏฐัพพวิจารนี้ ธรรมวิจาร เป็นปิยรูปสาตรูปในโลก ตัณหานี้เมื่อเกิดก็เกิดที่ธรรมวิจารนี้ เมื่อตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ที่ธรรมวิจารนี้ นี้เรียกว่า ทุกขสมุทยอริยสัจ จบ สมุทยสัจจนิเทศ จบ สุตตมยญาณนิเทศตอนที่ 14